ลายเส้นวัดสว่างธรรมบันดาล หรือสำนักสงฆ์อัมไพวันให้มาแล้ว สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของลายเส้นนะฮะ วัดสว่างธรรมบันดาลมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ เอาละครับก่อนจะไปรับชมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตรงหน้าสำนักสงฆ์กันก่อนเลยนะครับ ตรงหน้าสำนักสงฆ์นะครับก็จะมีรูปนะครับเหมือนเป็นจักรนะครับ เหมือนเป็นการสื่อถึงพระธรรมนะฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ในวัดนะฮะก็กำลังก่อสร้างกุฏินะฮะเพื่อเป็นที่พักอาศัยนะฮะ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยให้ลูกศิษย์ลูกหานะฮะได้กราบไหว้บูชานะครับเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้อยู่ในศีลในธรรมนะฮะท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่สำนักสงฆ์นะฮะก็มีพระองค์ใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเพื่อให้ทุกท่านนะครับกราบไหว้นะฮะยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะท่านผู้ชมฮะและอยู่ในสำนักสงฆ์นะครับก็มีป่าไม้นะครับที่ร่มรื่นนะครับ อุดมสมบูรณ์ต่างๆพันไม้นะครับให้ร่มเย็นเป็นที่พักอาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนกสัตว์ต่างๆ หรือว่ามนุษย์เราเองนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็นะฮะนี่ก็เป็นศาลานะฮะที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ก็สร้างไปแล้วประมาณได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปเป็นกุฏินะฮะที่พักกันต่อไปนะฮะเอาละครับเรื่องราวนี้สำหรับท่านที่รอคอยนะฮะหนูก็ได้หยิบเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะท่านที่ติดตามนะฮะก็ดูกันได้เลยนะฮะว่าโชคลาภที่ท่านมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปกันได้เลยนะฮะคอมเมนต์กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับลายเส้นนะฮะที่มองเห็นนะฮะหนูก็มองเห็นตามนี้เลยนะฮะถ้านำถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็ขอเสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะท่านผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ทุกท่านโชคดีห่างภัยจากเชื้อไวรัสสวัสดี